สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีการใช้งานของกล้องวัดมุมค่ะค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นกล้องวัดมุมมือสองนะคะ ยี่ห้อ Topcon ค่ะ รุ่น DT-10 นะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานของกล้องวัดมุม Topcon DT-10 กันนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ให้เรานะคะทำการตั้งค่าลูกน้ำฟองกลมและลูกน้ำฟองยาวก่อนนะคะ ค่ะสำหรับปุ่มเปิดเครื่องของกล้องวัดมุม Topcon ตัวนี้นะคะ จะอยู่ด้านข้างนะคะ ค่ะให้เรานะคะทำการดันสวิตช์นะคะขึ้นมาค่ะ ค่ะเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมานะคะ ค่ามุมองศาในแนวราบนะคะ ก็จะปรากฏขึ้นมาค่ะ ค่ะ ถ้าเราต้องการจะทำการเปิดค่ามุมองศาในแนวดิ่งนะคะ ให้เรานะคะทำการกดไปที่ปุ่ม V% ค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการหมุนตัวกล้องนะคะ1ครั้งค่ะ ค่ะแล้วทำการหมุนเลนส์กระดกนะคะ อีก1ครั้งค่ะ เพื่อเป็นการเซตตัวกล้องนะคะ ค่ะถัดมานะคะ เราจะมาแนะนำปุ่มการใช้งานกันนะคะ ค่ะสำหรับปุ่ม R/L นะคะ จะเป็นปุ่มเลือกเปิดหน้าซ้ายหน้าขวานะคะ ค่ะถัดมานะคะ ปุ่ม V% นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนค่ามุมองศาในแนวดิ่งนะคะ ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะปุ่ม REP ตัวนี้นะคะ หรือว่าปุ่ม Hold นะคะ จะเป็นปุ่มล็อกค่ามุมองศานะคะ ค่ะปุ่มที่เป็นเครื่องหมายหลอดไฟตัวนี้นะคะ จะเป็นการเปิดไฟหน้าจอค่ะ ค่ะและปุ่มล่างสุดนะคะ จะเป็นปุ่มศูนย์เซตนะคะ หรือว่าปุ่มเซตศูนย์นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ให้เรานะคะทำการเล็งกล้องนะคะ ไปยังจุดแรกนะคะ ที่เราต้องการจะทำการเซตศูนย์นะคะ ค่ะเมื่อได้จุดแรกแล้วนะคะ ให้เรานะคะทำการล็อกกล้องนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการใช้ตัวปรับละเอียดนะคะ เพื่อให้เข้ามุมนะคะ ค่ะเมื่อได้มุมแล้วนะคะ ให้เราทำการเซตศูนย์นะคะ โดยที่เรานะคะจะทำการกดไปที่ปุ่มศูนย์เซต2ครั้งนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เราทำการเลือกเปิดหน้านะคะ ว่าเราต้องการจะทำการเปิดมุมไปยันหน้าซ้ายหรือหน้าขวานะคะ ค่ะโดยที่เรานะคะจะทำการกดไปที่ปุ่ม R/L นะคะ ค่ะนี้นะคะเราจะทำการเปิดมุมนะคะ ไปยันหน้าขวานะคะ ค่ะให้เราสังเกตดูนะคะ ให้ข้างล่างของตัว H นะคะ แสดงสัญลักษณ์ของตัว R นะคะ ค่ะจากนั้นนะคะให้เรานะคะทำการปลดล็อกตัวกล้องนะคะ ค่ะแล้วเปิด ไปยันจุดที่2นะคะ เมื่อเราทำการเปิดมุมไปยังจุดที่2แล้วนะคะ ให้เราทำการล็อกกล้องนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะ ให้เราทำการปรับละเอียดนะคะ เพื่อให้เข้ามุมของจุดที่2นะคะ ค่ะแล้วก็จะได้ค่ามุมองศาออกมานะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะให้เราทำการอ่านค่ามุมได้เลยค่ะค่ะก็จะได้ค่ามุมอยู่ที่59องศา10ลิบดา20ลิบดาค่ะค่ะนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานของกล้องวัดมุม Topcon DT-10 ค่ะ สำหรับกล้องวัดมุม Topcon DT-10 ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 25,000 บาทค่ะค่ะอุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้รับนะคะจะเป็นอุปกรณ์ขาตั้งกล้องอลูมิเนียม1ตัวค่ะค่ะสินค้าของเรานะคะรับประกันอยู่ที่6เดือนค่ะหากลูกค้าท่านใดสนใจในตัวสินค้าของเรานะคะสามารถเข้ามาเลือกรับชมสินค้าของเราได้ค่ะที่ร้านกล้องสำรวจระยองนะคะร้านของเราจะตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทอยู่ติดกับโรงแรมคาริโอแกรนด์ค่ะค่ะหรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้ค่ะที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะค่ะและสามารถ add ไลน์นะคะได้ที่ @ryi99 ค่ะค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ